ความน่ารักของแต่ละคน เอ็นดูไปไปโอริโอ วันนี้น้องน้องจะมีไลฟ์ใน TikTok เกี่ยวกับอะไรสักอย่างอะ LGBTQ+ เนี่ยแหละ ที่น้องจะมีไลฟ์ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง ทุกคนต้องเข้าไปดูกันเยอะๆ <coughs> แล้วก็ความแสบของธนดล เวลาพวกเขาอยู่ด้วยกันมันดูสนุกนะทุกคน น้องๆอยู่ด้วยกันแล้วมันดูสนุก ได้เล่นได้อะไรกันอะเนาะ อยู่ด้วยกันหลายๆคนมันสนุกไง น้องได้เล่นได้ หัวเราะเฮฮา แล้วทุกคนต่างสนุกรู้จักกันเยอะ สงสารพี่วี แมวน้ำแกล้งพี่วีดีจังเลย เห็นพี่วีนี่ไม่ได้ชอบกอดชอบอะไรอย่างเงี้ย สไตล์เขาอยู่แล้ว สไตล์นุกเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะนุกไม่ใช่แบบเขาเพิ่งเป็นนะ เขาเป็นมาตั้งนานตั้งแต่ จิ้นกับปายตั้งแต่ไอ้นี่ด้วยเลย เขาเป็นแบบนี้มาตั้งนานกับพี่วีอ่ะ คือสงสารพี่วีเลยอ่ะ คุณแม่คุณลูก คือแบบนุกชอบแกล้งเขาไงว่าพี่วีเป็น ผัวเก่าอะไรเงี้ย ล่าสุดนางก็จะเอาผัวแล้วล่ะเอาผัวให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลย นุกเอ้ย เอาพี่เจิดก็ได้ เอากับพี่เจิดน่ะ จบ มันจะได้ไม่มีอะไรเข้ามาอีก เอากับพี่เจิดซะให้มันจบรู้แล้วรู้แรดไปเลย จะได้ไม่มีปัญหาทำอะไรก็จะได้ไม่ต้องดราม่านอนอยู่บ้านเฉยๆก็โดนดราม่าอะไรอย่างเงี้ย เอากับพี่เจิดซะ จะได้จบข่าวจะได้ปิดข่าว จะได้ ไม่มีข่าวอะไรอีกก็อย่างว่าแหละ คนมันไม่ชอบอะ ยังไงมันก็ต้องมา ยังไงมันก็ต้องมี
โอ้มันเห็นกล้องแล้วมันก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้เขาเลย เอาโค้กไปกินด้วยหน่อย
<laughs> เราก็เหมือนกันนะ
โค้กธรรมดาไม่ชอบขอโค้กน้ำแข็งใส่แก้วมาด้วย อันนี้ก็จริงๆชอบใช้เขาเห็นไหมล่ะ
เออ เมื่อวานเป็นนกบ่นวันนี้เป็นปลายบ่น
เอาไม่แต่นี่จริงๆจริงๆนัดบ่ายโมงปล่อยบ่ายสอง
อ่ะ ไอ้เหี้ย เออ
ผมเตรียมแล้วผมเตรียมรอเลย
ก็วันเดียวแล้ววันอาทิตย์หลังๆเราปล่อยเที่ยงตลอดเลยนะ
เอา
คุณได้ดูไหม
ทีแรกที่คุณบอกคุณจะปล่อยบ่ายโมง
ไม่ตอนแรกอะ
แล้วคุณก็ไปบ่ายสองบ่ายสองเสร็จก็มาเที่ยง
ละ รายการเราออนทุกเที่ยง
อะไร
รายการคุณดูจริงปะเนี่ย
ผมดูตั้งแต่วันแรกเลย คุณถามพี่ FC ดูเลยว่าวันนั้นผมไปจิ้มรอดูเหมือนกัน ตามเวลาบ้านสิงห์ผมโพสต์ไปเลยตามเวลาบ้านสิงห์เนาะแบบนี้แบบนี้ขอบคุณครับ
ก็ FC เขาทักท้วงมาตอนแรกอ่ะเขาอยากดูคนใน12ราศีไงเราก็เลยเลื่อนวันนั้น
สตัน คุณรู้จัก FC บ้านสิงห์น้อยเกินไปแล้วนะ
ทำไม
เขาสามารถเอาโทรศัพท์มาสองเครื่องแล้วก็ดูพร้อมกันได้
<laughs> โอเคถ้างั้นเราจะได้ยึดตามเวลาของเรา ก็เห็นเขาทักท้วงมาไงว่าเออเลื่อนปล่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้
เฮ้ย คุณคิดว่ารายการที่เราทำมันไม่ดังพอเหรอ
<laughs>
มันเป็นความดังของเราแล้วนะ
โอเค เอา
ต้องยืนหนึ่งอย่างเดียว
เออยืนหนึ่งของเรารายการเรายืนหนึ่งตอนเที่ยงนะ
แล้วพรีเมียมนะไม่เอา2 นาทีได้ไหม
เขาตั้งมาอย่างนั้นเขาตั้งมาแบบนั้น
มันนานไป
YouTube เขาตั้งมาอย่างนั้นเราไม่ได้เป็นคนตั้ง
เอาเพิ่ม10
เออ
นาทีได้ไหม10 10 9 8 7แล้วก็เล่นเลย
10 นา YouTube เขาตั้งมาอย่างนั้น บายเมน FC
ผมเข้าใจไงว่าก็รอด้วยกัน
<laughs> แล้วหลัง EP หลังๆ EP หลังๆได้ดูไหม
กินน้ำเปล่าแล้ว อ๋อไม่ดู EP แรก
แน่
เนี่ยมันเป็น
คุณมีทุก EP เลยนะ
ก็ในเมื่อเราดูครั้งแรกใช่ไหมแล้วมันไม่เป็นตามกำหนดการ ครั้งต่อไปก็ไม่ดูแล้ว
มันไม่ได้
มึงเข้าใจไหมแพม
<laughs>
ฮะ วันนี้เจอกูขึ้นบ้างยังไงวะ เมื่อวานเล่นกูซะเยอะเลย
เอาไปอะไร
ต้องมากี่โมง
มาแต่เช้าไง
แล้วมันทำไมต้องมาลงที่วันนี้ด้วย
บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
พี่ก็มาแต่เช้าในวันนี้
แล้วแบบคนพ่วง
ผลพลอยพ่วงผลพ่วงอะไร
เมื่อวานนี้ถ้ามันถ่ายจริงเสร็จ2 ทุ่มพี่มารอตั้งนานเลยนะผมรีบถ่ายเพื่อให้มันเสร็จตรง
ได้หนูโดนตลอด
ไม่ใช่พี่ก็ไม่ได้ว่าพี่จะมาตรงเวลาอยู่แล้วเมื่อวาน
เอา
พี่ก็ถามพวกซอยตันอยู่ได้ถ่ายยังบ่าย 3ยังไม่ได้ถ่ายเลย
พอได้ถ่ายแป๊บเดียวแหละก็เสร็จ
มันก็ถ่ายแป๊บเดียวนั่นแหละ
อยากแก้แพ้นอน
เอาทำไมทำไมปากบวมเมื่อวาน
ทำไมปากบวม
โอ้ปากบวมปากบวม
กินของโตอันนั้นแหละกินอันนั้นแหละ
อีหยัง
ไม่รู้ไปกินเรื่องน้ำรายการลงโทษของวัน
กินซีซัวแหมเขาผสมหยังไปบุ๊บ แป้เต็มหน้าอยู่
เอา
ทำบาปนักร้องนักแสดง
ต้องมาผ่อนคลายไงเราไปร้องเพลงบ่อยแล้วเราก็ต้องมาเล่นเกมบ้าง
มันเครียดกว่าเดิม เกมแต่ละเกมอะไรก็ไม่รู้เกมใช้สมองเขาไม่ได้ใช้กันนะโอเคไหม
เอาโอเค มันก็ไม่ได้ใช้สมองนะ
ใช้
อ๋อของคุณใช้แหละ
ใช้ดิ
เกมแรกไม่ค่อยได้ใช้ไงเซตแรกไม่ค่อยได้ใช้
ไอ้บราซิลอ่ะบราซิลอ่ะได้ยินป่ะบราซิลอ่ะ
มาพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ลองหา
เหลือใครเหลือวูดดี้คนเดียว
วูดดี้แต่งตัวเสร็จกัน วันนี้น่าแต่งตัวอยู่
แสบตาสีเสื้อผมอยู่สีเขียว2 วันซ้อนแล้วครับเมื่อวานก็สีเขียววันนี้ก็สีเขียวเพราะสี
อืม
ชนะแล้ว
มันเป็นสีแห่งชัยชนะน้อง เมื่อวานก็ใส่สีเขียวเหรอ
เมื่อวานก็ใส่สีเขียวใช่แล้วน้องก็ชนะ
ชนะไหม โอ้ สีเขียวมันเหนียวอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยแต่รอบนี้คุณจะไม่อ่อนข้อให้โปรดิวเซอร์หน่อยเหรอ
ไม่มีครับ
<laughs> เอา
เวลาเราอยู่ในสนามเราไม่เคยอ่อนข้อกับใคร้
โอ
ไม่ว่าจะสนามในชีวิตจริงหรือสนามเด็กเล่นก็ตาม
ย นั่นโปรดิวเซอร์คุณเลยนะ
คำนี้บอกบอกไหม
ไม่เป็นไร อะไร
ไม่บอกขอต้องข้ามดีกว่าไหมคำนี้
ว่าไง
ที่เราว่าไม่อ่อนข้อ เราน่าจะพูดคำนี้นะไม่อ่อนข้อ
อืม
เพราะเราน่าจะสู้เขาไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ดูจากสภาพทีมแล้วมีผมแบกคนเดียวไม่ไหว
เรานี่
เอาคุณเขาดูถูก
มันพูดถูกแล้ว
<laughs> เขาดูถูกนะ
เรื่องใช้กำลังไม่ค่อยชอบครับ
พี่
วิ่งอ้อมสุริโม20 รอบ
น้องปายไม่มาเหรอคะเอ้านี่ใคร
เอา นี่ใคร
น้องเจิดครับสวัสดีครับฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
อ๋อน้องเจอ เออ นิ้ว
ฝากติดตามน้องเจิดด้วยนะครับ
นิ้วหายยัง
หายแล้วหายแล้ว คนกระดูกเหล็กครับ
โอ้แต่วันนั้นนั่งไม่ได้พูดอย่างนี้อ่ะ
ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลใช่ไหมไปโรงพยาบาลไม่อยากลงจากรถเลยบอกว่าเอารถเข็นมารับหน่อย
อ่า ทำไม <laughs> เป็นที่นิ้ว
เป็นที่นิ้วเราบอกเอารถเข็นมารับหน่อยบอกคุณพยาบาล คุณพยาบาลก็ตกใจว่าเป็นอะไรแต่ก็ลงไปธรรมดานี่แหละ แต่มันก็ไม่เป็นไรนะแต่ไปเอ็กซเรย์เฉยกลัวมันหัก
เออ แล้วปากหายยัง
ฮะ
ปากหายยัง
ปากไม่เป็น
โดนแรงไหม
ช่วง ไม่ชนไม่ไอ้นกมันทำชน
โดนแรงไหม
ตึ๊บ ดีแล้วปากไม่แตกไอ้โดเดินไปเดินมาเนี่ยโด
เออ อืม เมื่อเช้าก้าวขาไหน
ก้าวขาขวาขาขวาขาขวา ขาขวาออกจากห้องครับ
ค่ะ ทำไมคะเจอก้าวขาขวาแล้วเจอธรรมะสวัสดี
แม่ด่า
เอา
โบดอยู่นั่นแหละโวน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 
ไปดิดน้ำโคก
โอ้โหแบบพี่อะ
โอ้ย
เห็นหรอ58 บวกครับ โดนแบนแน่นอน รู้ครับอลีกำลังข่มขืนพี่วีอยู่
อะไรกำลังคงคือที่มี
เราตามภาพไปทางนู้นไป ไป
คุณมานั่งตรงนู้นเร็ว คุณมานั่งตรงนู้น
แจ๊กมาไทยกินที่บุตรเหรอ แจ๊กแจ๊กแจ๊ก บอกแจ๊ก ที่หลัง บอกแจ๊กมึงจะทาย ถ้ามึงทายเราบอลมึงร้องมึงหลด
ไล่สดเลยก็ได้
เห็นไหมเดี๋ยวเขาไล่ ยาเห็ดโอ้ยบักหัว โอ้ย กูแหงลายมึงโอ้ยหามันเลย จะเอ็ดกูเหรอ มึงว่ามึงเบาทีนะนะ บอกมันเนี่ยสัว โอ้ยกูบ่นายเลยละลุกขึ้น บักลุก โอ้ย ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้น มันแม่มึงอย่างนี้
แม่ขอ
โอ้ยกูหายใจบ่ออก
ไอ้ลองบืนหนีจังหวะดูบืนหนีไหม
ไม่
มันยังก็
บืนหนี บืนหนีนะ ตะเกียกตะกายหนี
ยับ มึงหนัก โอ้ยกูเมียเถอะเนาะ
แจ๊คบนแห้งบนแห้งบนแห้งแล้วบนแห้งแล้ว เก่งจนเป็นแห้งแล้วเออหลายวันแล้วนี่กำมือแล้วเก่งจนเป็นแห้งแล้ว
บักนก
เอาขาทางออกเลย
เกวันเกวัน